จากที่ผ่านมานะครับผมสามสิบเก้าวันครับมีดที่เก้าการดูแลของเกษตรกล้วยๆนะครับก็มาพูดถึงเรื่องการให้ปุ๋ยทางดินนะครับวันนี้เราก็ละลายปุ๋ยในถังเช่นเดิมนะอัตราสองกิโลครึ่งนะครับสองกิโลครึ่งละลายแล้วก็ปล่อยในถังนะฮะเพื่อ จะทำการดูดไปเลี้ยงในแปลงทั้งสิบหกแถวสิบหกแปลงของเกษตรกล้วยๆนะครับตอนนี้เกษตรกล้วยจะใช้ ปุ๋ยสูตรที่มีตัวท้ายครับอ่าสูงนะครับนะก็คือ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หรือ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ก็ได้ครับละลายน้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรแล้วก็ปล่อยระบบน้ำหยดผ่าน อ่าท่อนะครับผ่านท่อเพื่อจัดส่งไปในแปลงในแต่ละแปลงอ่าในช่วงทุกๆวันนะครับในช่วงทุกๆวันที่เราส่งไปนะครับทั้งสิบหกแถวสิบหกร่องสิบหกแปลงนะครับในอัตราแบ่งให้เท่าๆกันนะครับให้เขากินอิ่มนะครับผมส่วนทางใบก็จะเว้นวันให้ฮอร์โมนทางใบวันนี้ก็ได้เลิกได้ยามที่เกษตรกล้วยจะให้ฮอร์โมนทางใบเช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือการ ดูแลการให้น้ำให้อาหารนะครับให้ปุ๋ยนะครับสำหรับ น้องแตงกวาของแปลงเกษตรกล้วยๆทั้งทั้งหมดนะครับสิบหกแถวสิบหกร่องใน step แรกนะครับส่วน step ที่สองนะครับก็กำลังงอกงามนะครับได้ สี่ถึงห้า วันแล้วนะครับ อ่า step ที่สองนั้นจะแปลกนิดนึงหยอด ทิ้งช่วงกันหลายวันครับการให้น้ำนะครับก็ควรจะให้อ่ะกลับมาที่การให้น้ำอีกทีควรจะให้ชุ่มครับอย่าให้แฉะเกินไปนะครับให้ดินพอชุ่มนะครับหญ้าก็ยาวนะหญ้าเยอะมากในแปลงนี้ อ่านะสังเกตมาเปิดพลาสติกคลุมดินดูครับชุ่มหมายถึงนะครับมีความชื้นชุ่มนะครับแต่ไม่แฉะนะครับไม่แฉะนะครับถ้ามือจับดูนะครับ อ่าก็จะปั้นเป็นก้อนได้นะครับถ้าบี้กระจายก็อ่า อ่ากระจายออกได้เช่นกันนะครับ จะไม่แฉะนะครับผมนี่ นี่การเช็คนะครับตั้งแต่หัวแปลงกลางแปลงเท่าต้องเท่าๆกันตลอดไปนะครับ ตอนนี้ส่วนการเก็บลูกนะครับตอนนี้ระดับของการเก็บลูกเกษตรกล้วยๆก็อยู่ประมาณระดับเอวระดับเข่าละนะลูกก็ออกมา กันเต็มเป็น step step นะฮะสิบหกแถวสิบหกร่องนะฮะเกษตรกล้วยๆเก็บใน อัตราการเก็บในเฉลี่ยต่อวันก็ประมาณสองร้อยกิโลนะครับสองร้อยกิโล ต่อวันเมื่อวานก็ได้สองร้อยสิบสองกิโลวันก่อนได้สองร้อยสองกิโลครับนะ เลยเป็นแบบนี้ครับตอนนี้ถือว่าเขาได้ทะลุค้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับทะลุค้างก็คือนี่แหละครับ ที่เกษตรกล้วยๆได้พูดถึงนะครับ เนี่ยเส้นเชือกก็ทะลุมาแล้วนะครับอ่าลูกเล็กเด็กแดงก็ทยอยโตตามมาแล้วนะครับ นะครับถ้าเป็นแขนงแม่นะครับก็จะได้เก็บไว้หน่อยนึงนะครับตอนนี้ขึ้นมาถึงระดับอกละพรุ่งนี้ อ่านี่ก็จะได้เก็บพรุ่งนี้นะครับเนี่ยจะได้เก็บพรุ่งนี้ ก็ เจริญเติบโตตามสเต็ปไปนะอันนี้ไซส์ระดับ เอวนะครับก็จะได้เก็บ อ่าวันนี้นะครับวันนี้นะครับสำหรับ อ่าทีมงานกำลังเก็บอีกแปลงป่ามะพร้าวอยู่เก็บแตงตำลึงอยู่นะครับก็ได้มาเก็บกันนะครับนี่แหละครับ ก็เป็นการดูแลน้องแตงสิบวันเอ้ย อ่า สามสิบเก้าวันนะครับมีดที่เก้านะครับ มีดที่เก้านะครับอันนี้ก็ถือว่า เราให้ดูกันเห็นเห็นเนาะกับบรรยากาศการ ดูแลแตงกวานะครับในแต่ละช่วงในแต่ละเวลานะครับ ส่วนการวางแผนของเกษตรกล้วยๆนะเข้าไปในร่องไหนดีนะครับก็จะมีการวางแผนลองนี้กัน ในการ เตรียมความพร้อมสำหรับน้องแตงที่ จะโตทะลุตาข่ายแล้วนะครับโตทะลุตาข่ายหมายถึงนะครับก็คือ ยอดของน้องแตงนะครับ ในแปลงนี้ครับก็จะทะลุทะลวงนะครับแล้วเกษตรกล้วยๆก็จะมีเนี่ยครับตาข่ายด้านบนนี่ครับคอยไว้รองรับนะในช่วงไม่กี่วันนี้ที่เขาจะเลื้อยนะครับบางต้นก็เลื้อยมาแล้วนะครับเลื้อยมารองรับแล้วนะครับ อ่าบางต้นก็กำลังทะเล ทยอยยอดตั้งอยู่นะครับก็ยังไม่ล้มนะครับ อ่ายอดตั้งเลยมาประมาณยี่สิบเซนแล้วนะครับ เขาจะก้มลงประมาณตอนอ่าความยาวของยอดที่ทะลุค้างประมาณห้าสิบเซนนะครับหรือประมาณครึ่งเมตรนะครับตอนนี้กำลังทยอย ยอดตั้งทะลุค้างกันแล้วนะครับอันนี้เราก็มารองรับ แบบมาตรฐานหน่อยนะครับเนี่ยตึงเปี้ยนะครับ แล้วก็มีเชือกรับน้ำหนักเส้นกลางนะครับเพื่อดึงในแต่ละล็อกเสานะครับเพื่อให้มีความตึงนั่นเองเพื่อรับน้ำหนักไม่ให้หย่อนเหมือนแปลงที่แล้วนะแปลงสวนมะพร้าวเป็นแปลงทดลองให้ดูนะครับไม่ให้หย่อนแล้วก็ทำให้เดินเหินในการเก็บเกี่ยวนะฮะเกษตรกล้วยให้ดูครับนี่ นี่เสร็จสูงจากหัวเกษตรกล้วยประมาณสามสิบเซนนะครับก็หนึ่งร้อยหกสิบบวกสามสิบประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะครับ ตะข่ายนี้จะสูงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะครับก็ทำให้ในการเก็บนั้นค่อนข้างจะ สะดวกสบายครับ ไม่ต้องก้มเหมือนแปลงที่แล้วนะครับ แปลงแล้วเสมอเสมอหัวเกษตรกล้วยครับ น้ำหนักกดลงมาหย่อนลงไปอีกนิดนึงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เรามารองรับการเตรียมความพร้อมในการ ต่อตะข่ายในสเต็ปที่สองนะครับ หลังจากที่เกษตรกล้วยไป ลำปางมานะครับสามวัน อ่าสามวันนะครับก็เจอวิกฤตนิดนึงนะครับ วันที่ไปฝนตกหนักสองวันนะครับผมก็ ทิ้งให้ ลูกน้องนะครับดูแลเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยเรื่องฮอร์โมนให้นะครับก็เกิดปัญหานิดนึงก็คือ ให้น้ำเยอะพร้อมกับการให้ ได้น้ำฝนมานะครับทำให้ก่อให้เกิด จุดลาน้ำค้าง นะฮะขึ้นบางจุดบางบางส่วนนะครับแต่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเขาขึ้นมาภายหลังนะครับนี่ครับ มาละลาน้ำค้างนะครับ ต่อมาเลยนะครับ จุดนะครับ อันนี้มีเต่าแตงมาด้วยนะครับ นี่มามีราน้ำค้างมาแต่ก็ถือว่ามาช้าแล้วนะครับไม่ก่อให้เกิดปัญหาอะไรเพราะว่าการพ่นฮอร์โมนนะครับเกษตรก็เคยย้ำนะครับต้องพ่นทั้งสองฝั่งนะครับก็คือฝั่งทั้งด้านซ้ายด้านขวาของแปลงด้วยเพราะว่าความโตของน้องแตงนั้นค่อนข้างจะโตมากถ้าจะพ่นฝั่งเดียวไม่ทั่วถึงการป้องกันโรคการป้องกันเชื้อรานั้นก็ต้องควรจะ ให้ทุกกระเบียดนิ้วได้เป็นการดีนะครับ ถ้าว่า ถ้าเชื้อรามาก่อน ก่อนเก็บลูกมันจะยุ่งแต่อันนี้เราเก็บไว้ได้สิบมีดแล้ว ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับไม่ทันเราละนะครับผม แล้วเราก็พ่นควบคุมตอนนี้ก็ถือว่าชะงักไปแล้วนะครับ ราน้ำค้างที่มาเนี่ยก็ชะงักไปแล้วนะครับ กับการ ลุกลามของเชื้อรานะครับ อันนี้ก็ถือว่า สุดยอดนะครับสุดยอดสุดยอดเสาแล้วนะฮะตรงนี้ส่วนด้านท้ายครับสุดยอดเสาครับเอื้อมไม่ถึงแน่ๆครับนะครับเดี๋ยวโอเคเอื้อมให้ดู อ่านี่ครับ เอื้อมไม่ถึงครับก็สูงกว่า มือเสกกว่าไปอีกฟุตหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็คือว่ามา เตรียมความพร้อมรองรับกันในแต่ละด้านในแต่ละแถวในแต่ละอย่างนะที่มาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ในการจะทำเกษตรหรือเป็นแนวทางในการปลูกแตงในช่วงต่อไปนะครับ อันนี้ก็ ส่วนแมลงเต่าตอเต่าทองนะครับก็ ต้องเดินจับกันอย่างนี้ครับเพราะว่าไม่สามารถเอ่อไม่อยากจะใช้สารเคมีนะครับ ก็ตอนนี้ บางตัวก็เป็นช่วงเจริญพันธุ์ครับอ้วนอุ้ยตุ้ยนะครับอันนี้ก็คือต้องควบคุม ด้วยบิวเรียนะครับเพื่อป้องกันการวางไข่ของเต่าทองที่เผลอมานะครับอ่าเพื่อการฟักตัวของไข่นั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องฉีดน้ำหมักหลักหมื่นนะครับสูตรที่สองนะสูตรที่หนึ่ง ผสมกันแล้วก็ฉีดพ่นนะครับทางใบนะครับ เราก็จะเห็น ส่วนต้นที่ติดเป็นไวรัสนะฮะก็ อ่าอย่างต้นนี้ที่เป็นไวรัสนะครับจะมีลักษณะใบเหลืองๆนะฮะ ใบเหลืองๆนะครับมาจากการติดจากอ่าแมลงอ่าแมลงเต่าทองพวกนี้ครับก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่า ผลผลิตหรือลูกที่เก็บมาอย่างที่เกษตรกล้วยเคย เอามาให้ดูให้เห็นนั้นอ่าผลผลิตที่เก็บมาในแต่ละลูกแต่ละครั้งนั้นอ่าผลผลิตเขาก็ยังทรงสวยรูปสวยนะครับแล้วก็รสชาติก็คงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เอาให้ดูนะครับ เด็ดเลยแล้วกัน ไม่ได้เอากรรไกรความจริงต้องเอากรรไกรครับเป็นข้อห้ามนะห้ามเด็ดใช้มือเด็ดในแปลงนี้นะครับต้องใช้กรรไกรนะครับ นี่ขอยกเว้น <laughs> สักหนึ่งลูกเพื่อเด็ดให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็คือต้นที่ใบเหลืองใบจุดเนื่องจากมีติดเชื้อของไวรัสอยู่นั้นนะครับสีผิวนะครับของลูกนะก็เก็บได้นะครับสีผิวของลูกในแต่ละลูกนะก็ ยังเก็บได้สวดทรงองค์เอวนะครับของน้องก็ยังมาตรฐานก็ถือว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นปัญหาอะไรกับการที่ติดไวรัสนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ย ตอนนี้เป็น เราก็แสดงออกการแต่ใบเขาไม่ได้หดไม่ได้งอครับแสดงว่าเป็นจุดลายด่างๆเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยผลผลิตเขาก็ยังออกมานะครับยังงดงามเหมือนเดิมยังติดผลติดดอกออกผลเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ถือว่า เราควบคุมเรื่องไวรัสอยู่นะครับเลยไวรัสอยู่นะครับ ก็ต้องควบคุมอีกอย่างหนึ่งเรื่องการโดนแมลงนะครับเอาไปกัดแล้วก็ไปลามต้นอื่นเท่านั้นเองนะครับอันนี้เราก็ มาพูดถึงนะครับการดูแลแตงกวาของเกษตรกล้วยๆนะครับ สามสิบเก้าวันครับในแปลงน้ำตกเออวันนี้จะพาท่านผู้ชมดูน้ำตกนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างดูแลอย่างไรนะครับให้ละเอียดละเอียดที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 เลย อ่าอันนี้ย้อนแสงนิดนึงเนาะอาจจะมุมมืดนะ อ่าสังเกตว่าช่วงนี้ยังยอดพุ่งสบายสบายครับ ยอดเขาจะส่งไม่อั้นไม่หดนะครับนะครับ เราจะเห็นได้ชัดว่านี่เป็นช่วงที่ยอดพุ่งอยู่นะการเลื้อยการอะไรก็ต้องเป็นไป ตามสเต็ปอยู่นะฮะอย่างนี้ก็ต้องเอาเชือกมัดยอดเก็บก่อนนะครับให้ดู นะครับอันนี้ข้อเขาก็โอเคเลยครับข้อตานะแต่ละตามีตัวเมียนะตอนนี้เกษตรกล้วยหยุดแปลงเพศแล้วนะครับ มีดที่เก้าเกษตรกล้วยหยุดแปลงเพศมาแล้ว อ่าสามวันแล้วนะครับตั้งแต่การพ่นฮอร์โมนงวดที่แล้วนะครับก็คือว่านะครับ ทิศทางของดอกตัวเมียนั้นค่อนข้างจะดกอ่า อ่าพอสมควรทะลุค้างไปก็ยังมีผลดกนี่ก็เลยงดเลยนะครับอ่าใช้แต่ฮอร์โมนผสมเทียมเท่านั้นนะครับในการใช้ตอนนี้นะครับใช้ฮอร์โมนผสมเทียมนะครับเราก็มาดูบรรยากาศว่าอ่าเขาทะลุทะลวงไปอย่างนี้นะครับยอดเขาไปยังไงดอกเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่าสมบูรณ์อวบอันเต่งตึงแล้วก็เป็นเพศเมียมากกว่าเพศผู้นะฮะ เป็นไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับเราก็หยุดนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องการแปลงเพศนะวันนี้เกษตรกล้วย พูดถึงการดูแลโดยรวมๆเลยสำหรับแตงอ่าสามสิบเก้าวันสี่สิบวันนี้ครับอยู่ที่มีดที่เก้าที่สิบนะครับ ก็ถือว่าพอใจในผลผลิตที่อ่ามาเกิดขึ้นมานะครับในช่วง แปดเก้ามีดที่ผ่านมาก็ถือว่าพอใจนะครับในผลผลิตนะครับพอใจในโครงสร้างนะในแต่ละแถว ในแต่ละแปลงนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะอันนี้ขอโทษทีย้อนแสงครับ อ่า ก็ถือว่า ก็ค่อนข้างจะสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ ส่วนยอดปัญหาคือยอดก็ยังมีอยู่นะครับ ก็เก็บไม่ทันนะฮะเก็บไม่ทันก็อย่าก้มแบบนี้ครับเนี่ย นี่ก็ต้องจับขึ้นตาข่ายครับ อ่าขึ้นหลังคาได้แล้วนะครับอันนี้ต้องขึ้นหลังคาได้แล้วนะครับ ทำหลังคาให้อยู่แล้วลูกอ่าขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ต้องมาจับมาจัดกันต่อนะครับ ขึ้นอยู่ว่านะครับเราจะดูแลเขาทันไหมนะครับ อ่าส่วนที่ อ่าพวกที่ขึ้นมาก่อนนะครับ ย้อนแสง อ่าส่วนที่พื้นขึ้นมาก่อนโตเกินก่อนครับนี่เขารู้รู้ที่เลยรู้ทางเลยครับเอ็นมานะฮะมารับ มารับตะข่ายที่เรารองรับไว้นะครับนี่ครับดึงมา เลี้ยวออกมาด้านกลางอ่าตอนนี้เลี้ยวออกมาครึ่งเมตรแล้วนะครับ ครึ่งเมตรละจะถึงกึ่งกลางของแถวละกึ่งกลางของแถวก็อยู่ประมาณแปดสิบเซนนะครับก็คือ อ่าลองแปลงระยะระยะห่างกันเมตรห้าสิบเนาะประมาณแปดสิบเซนนะครับอันนี้ก็เป็น center ที่เป็นเชือก ที่สามารถได้ว่ากึ่งกลางนะครับแต่น้องๆกำลังเอื้อม ยอดอ่าเลื้อยมานะครับเพื่อเป็นอุโมงค์ แตงกวาต่อไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าการบริหารการจัดการเตรียมความพร้อมตอนนี้ในแปลงนี้ค่อนข้างจะทันนะครับ พอดีกับการเวลานะครับ ที่น้องแตงจะยืดแล้วก็มาไต่เถาไต่แปลงนะครับตรงนี้ไปนะครับ อ่ะวันนี้ พอหอมปากหอมพอนะครับเกษตรกล้วยๆก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูนะฮะ ไปเรื่อยๆกับการปลูกแตงกวาเนาะให้สมบูรณ์แบบให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับเนี่ย ได้ผลผลิตดีๆครับก็คือได้ลูกที่เก็บสวยๆงามๆแบบในรูปนี้นะครับมาให้ดูนะครับงามไม่งามก็พิจารณาเอานะครับก็เห็นกัน ไซส์ที่เกษตรกล้วยก็เก็บไปเป็นไซส์นี้หรือเล็กกว่านี้หน่อยนึงนะครับผม อ่าเล็กกว่านี้หน่อยนึงนะครับผม อ่ะวันนี้เกษตรกล้วยต้องกล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีแล้วเจอเกษตรกล้วยๆในคลิปต่อไปนะครับในการดูแลแตงกวานะครับในการปลูกแตงกวาของแปลงเกษตรกล้วยๆนะครับโดยใช้ระบบอินทรีย์เคมีนะครับ อินทรีย์ก็คือนะครับใช้ เรื่องจุลินทรีย์ในการดูแลอย่างเช่นน้ำหมักหลักหมื่นหรือสารปรับปรุงดินที่เป็นปุ๋ยหมักนะฮะที่พี่น้องประชาชนได้รู้จักกันทั่วๆไปนะครับ ของสูตรอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนั่นเองนะครับก็ใครมีแล้วเอาไปใช้แล้วก็ใช้ดีใช้ได้ยังไงก็ดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์มาทักมาบอกกล่าวกันนะครับผมมาดูบรรยากาศข้างๆสวนที่กล่าวไว้นะครับอันนี้ก็เป็นแปลงน้ำตกเนี่ยน้ำตกแบบนี้ครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นแปลงน้ำตก ก็คือนี่ ตกเป็นสเต็ปแบบนี้ครับไป ไปลานหินด้านล่างครับ เคยพัดไดโวของเกษตรกล้วยหายไปแล้วครับตรงนี้ครับผม น้ำมาช่วงแรงๆก็แรงเลยนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนะครับ กับการดูแลแตงกวาของการเกษตรกล้วยๆโดยระบบอินทรีย์เคมีนะครับก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับก็มีแมลงบ้างนะครับมีไวรัสบ้างประปรายก็ถือว่าเป็นจุดที่สามารถยอมรับได้นะครับรับได้กับบรรยากาศรับได้กับโรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกับเกษตรกล้วยๆในคลิปต่อไปกับการ ปลูกแตงกวา สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวยไหมสวยไหมสวยครับ ทะลุค้างไปหมดแล้ว